สวัสดีครับชาวไซก้อยทุกท่านนะครับกลับมาเจอผมตรงนี้เหมือนเดิมกับการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบเนื้อๆเน้นๆวันละ3คู่นะครับตรงนี้ทุกวันนะครับแล้วก็เหมือนเดิมต้องขอบคุณสำหรับพักยก77ด้วยนะครับขอบคุณที่ทำให้เราได้มาเจอกันทุกวันแบบนี้นะครับวันนี้3คู่ก็จะเป็นฟุตบอลลีกเล็กในอังกฤษนะครับเป็นลีกโทรฟี่นะฮะโดยคู่แรกไปที่เวลา 2:00 ตรงไปดูวอลซอลครับทีมจากลีก2นะฮะ วันนี้จะเปิดบ้านเจอกับทางชูสบิรีทีมจากลีกวันครับโดยคู่ที่เจอมาเกมล่าสุดเป็นทางชูสบิรีเอาชนะ3-2นะครับไปดูกันที่5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมกันนะครับ วอลซอลเนี่ยชนะ3เสมอ2ไม่มีแพ้เลยนะครับเกมล่าสุดเสมอทางครูซอเล็กซานดานะครับ1-1ครับส่วนทางชูสบิรี แพ้5เกมติดเลยครับเกมล่าสุดแพ้เบอร์ตันมา 2-0 นะครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับวอลซอลนี่ตรงกลางจะมีทางชาลีลาคินนะฮะโดยหน้าเป้าจะเป็นทางจามิลแมทครับส่วนทางชูสบิรีเนี่ยจะมีทางจอชมาคัชกับทางทอมบล็อกแฮมนะครับในเกมรุกเหมือนกันนะครับก็ต้องบอกว่า วอลซอลเนี่ยแม้ว่าจะเป็นทีมที่อยู่ในลีก2แต่ก็เป็นทีมลีก2ระดับจ่าฝูงนะครับไม่แพ้ใครมา6เกมติดๆแล้วต้องมาเจอทางชูสบิรีที่เป็นทีมบ๊วยจากลีกวันแล้วนะฮะออกทะเลกูไม่กลับนะครับถ้าฟอร์มแบบนี้ผมมองว่าวันนี้จะรอดยากนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ผมมองว่า แม้ว่าทางวอลซอลจะอยู่ในลีกที่ต่ำกว่าผมมองว่าด้วยฟอร์มปัจจุบันตอนนี้พวกเขากำลังเล่นดีแล้วก็น่าจะดีพอจะบดเอาชนะทางชูสบิรีได้เลย1-0ครับ คู่ที่2มาที่เวลา 2:00นะครับไปดูชาร์ตันแอตเลติกนะครับทีมจากลีกวันครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางบรอมลีย์ทีมจากลีก2นะฮะโดยคู่ที่เจอกันมาเกมล่าสุดเนี่ยต้องย้อนไปถึงปี 2016 เลยนะครับเป็นทางบรอมลีย์เอาชนะ2-1ไปดูกันที่5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมกันนะครับ ชาร์ตันเนี่ยชนะ1เสมอ3แพ้1นะฮะเกมล่าสุดแพ้เอ็กเซเตอร์มา 1-0 ครับส่วนทางบรอมลีย์เนี่ยชนะ2เสมอ2แพ้1ครับเกมล่าสุดเสมอทางเชลนัมมา1-1ครับไปดูที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับชาร์ตันที่ตรงกลางจะมีทางคอนเนอร์โคเวนทรีนะฮะและหน้าเป้าจะเป็นทางแมตต์กอร์เดนครับส่วนทางบรอมลีย์เนี่ยตรงกลางเบนทอมสันครับโดยหน้าเป้าจะเป็นทางไมเคิลชีกนะฮะก็ต้องบอกว่า ชาร์ตันมาตรฐานสูงกว่าแม้ว่าจะแพ้เกมล่าสุดแต่ว่าก่อนหน้านี้พวกเขาไม่แพ้ใครมา6เกมติดๆเลยนะฮะแล้วเป็นทีมที่ค่อนข้างจะเล่นในบ้านดีด้วยนะฮะส่วนทางบรอมลีย์เนี่ย รั้งท้ายตารางติดในลีก2แหละนะครับแล้วก็ แต่ว่าช่วงหลังๆก็เหนียวแน่นขึ้นมาพอสมควรนะครับดูดีขึ้นนะฮะแต่ว่าก็ยังต้องยอมรับว่าวันนี้เป็นรองเพราะว่ามาเยือนด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นผมมองว่าวันนี้ชาร์ตันอย่างที่บอกครับเก่งในบ้านน่าจะดีพอที่จะเชือดเอาชนะทางบรอมลีย์ได้เลย2-1ครับ คู่สุดท้ายไปที่เวลา 2:45นะครับไปดูโบลตันนะครับทีมจากลีกวันนะฮะตอนนี้หล่นไปอยู่ลีกวันแล้วนะครับโบลตันวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางฟลีตวูดทาวน์ทีมจากลีก2โดยคู่ที่เจอกับเกมล่าสุดเนี่ยเป็นทางโบลตันเอาชนะ 2-0 นะครับไปดูกันที่5เกมหลังสุด ของทั้ง2ทีมกันนะครับ โบตันเนี่ยชนะ 2 แพ้ 3 ครับเกมล่าสุดแพ้สต็อกพอร์ตมา 5-0 เละเลยนะครับส่วนทางฟลีตวูดเนี่ยชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 ครับเกมล่าสุดก็เอาชนะแบรดฟอร์ดมา1-0ครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับ โบตันวันนี้ตรงกลางมีเจมาเตเต้นะฮะแล้วก็หน้าเป้าจะเป็นทางดิออนชาเลสครับส่วนทางฟลีตวูดเนี่ยจะเป็นทางเลียมชอครับตรงกลางครับและหน้าเป้าจะเป็นทางดานิเอลมายอครับก็ต้องบอกว่าโบตันฟอร์มทรงๆไม่ดีไม่แย่อะไรมากมายครับแต่ว่าที่แน่ๆเลยคือมาตรฐานพวกเขาสูงกว่าแล้วก็เล่นในบ้านตัวเองด้วยนะส่วนทางฟลีตวูดเนี่ย เป็นรองเยอะครับฟอร์มก็ธรรมดาธรรมดานะครับแถมว่าวันนี้มาเยือนด้วยผมมองว่า สภาพนี้รอดยากครับผมมองว่าโบตันยังไงก็ดูดีกว่าน่าจะเปิดบ้านทุบเอาชนะฟลีตวูดได้เลยในท้ายที่สุด3-1ครับ สรุปทั้งหมดของผมในวันนี้นะครับมาจากลีกโทรฟี่ในอังกฤษล้วนๆเลยนะครับคู่แรกครับวอลซอลครับทีมจากลีก2จะเปิดบ้านเอาชนะชูสบิรีจากลีกวัน 1-0 ครับคู่ที่2ครับชาร์ลตันแอตเลติกครับจะเปิดบ้านเอาชนะบรอมลีย์2-1และคู่สุดท้ายครับโบตันวอนเดอเรอร์สจะเปิดบ้านทุบเอาชนะทางฟลีตวูดทาวน์ไม่ยาก3-1ครับ แล้วก็อย่าลืมกันนะครับ support กันเป็นกำลังใจให้กันอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์พวกเราไซก้อยด้วยนะครับวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมแล้วขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามนะครับดูฟุตบอลให้สนุกขอให้ทุกคนโชคดีแล้ววันนี้มาเจอกันใหม่วันนี้ผมไปก่อนครับสวัสดีครับ